นี่คือมงต์ แซงต์ มิเชล ปราสาทหินแกรนิตสุดตระการตาที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ กลางชายฝั่งฝรั่งเศส รายล้อมด้วยหาดทรายกว้างใหญ่ที่จะแปลเปลี่ยนเป็นทะเลเมื่อคลื่นน้ำขึ้น ป้อมปราการสูง แปดสิบแปด เมตรแห่งนี้มีเส้นรอบวง เก้าร้อย เมตร และจะกลายเป็นเกาะเฉพาะช่วงน้ำขึ้น เมื่อน้ำมหาสมุทรแอตแลนติกหลั่งไหลเข้าปะทะชายฝั่ง ระดับน้ำขึ้นลงสูงถึง สิบห้า เมตร สร้างภาพเหนือจริงราวอยู่ในเทพนิยาย ยามพระอาทิตย์ตก กระแสน้ำพุ่งเข้ามาราวกับม้านับพัน ควบผ่านผืนทราย ทิ้งไว้เพียงปราสาทที่ยืนตระหง่าน ที่นี่มีนักท่องเที่ยวกว่า สองจุดห้า ล้านคนต่อปี และเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ห้ามพลาดในฝรั่งเศส เป็นคู่แข่งสำคัญของหอไอเฟล มงต์ แซงต์ มิเชลยังถือเป็นจุดหมายแสวงบุญอันดับ สาม ของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก รองจากเยรูซาเล็มและวาติกัน และสิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษที่สุด ปรากฏการณ์น้ำขึ้น ได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก